กราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับ นี่ก็คือภาพที่เราเห็นต่อไปนี้ คือตู้ที่ผมทำไว้เมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วครับ แล้วก็ไปติดตั้งหน้างานเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ผลปรากฏว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ คือน้ำรั่วนะครับ ทำให้ตู้ของเราได้รับความเสียหายก็คือว่าน้ำมันขังอยู่ในตู้นะครับ ทำให้ตู้เราเปื่อยนะครับ และเราก็ได้มาทำสร้างตู้ใหม่ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็กำลังสร้างตู้ใบที่หนึ่งนะครับ ทั้งหมดมีสองชิ้นนะครับ อันนี้กำลังสร้างชิ้นที่หนึ่งครับ ตู้ทำไปไม่ถึงสามอาทิตย์ พังครับผม นี่ครับสภาพตู้ พังครับ ช่างประปาทำน้ำรั่วนะครับ ขังน้ำสองอาทิตย์ครับตู้ สองอาทิตย์กว่า สภาพก็ตามนี้เลยครับ ตีนครับ ตีนแยะไปหมดเลยครับ ตีน สภาพ สภาพ นี่ครับ สำหรับตู้ใบใหม่ที่ขึ้นครับ หวังว่าคงจะไม่มีรอบที่สามนะครับ สำหรับตู้ อันนี้ขึ้นรอบสองครับ โน่น เศษอยู่โน่นนะครับ ที่พัง คือตัวโน้น เราก็มาทำตู้ขึ้นตู้ใหม่ ภาพ ภาพก็ตามนี้เลยครับ สภาพนะ สภาพ เรียบร้อยแล้วครับ จบ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามผมก็สามารถกดติดตามผมได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อได้รับการแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่นะครับ อย่าลืมไปกดติดตามผมกันนะครับ จบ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 
ร้อยสามสี่เป็ด
ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตู้ เคาน์เตอร์ชุดครัวของเรานะครับ เดี๋ยวนี้จะเปิดบานให้ดูนะครับ ข้างในก็จะเป็นชั้นปรับนะครับผม ก็เรียบร้อยครับ เปิดลิ้นชักให้ดูนะครับ ลื่นไหลปื๊ดไหลปื๊ด นี่ก็เป็นภาพนิ่งของเรานะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ